เอฟ ซี
นี่หนูกินอัน
ลอง กรอบๆไหม หวานไหม เผ็ดไหม
อืม
เผ็ดปะ
ไม่
ข้าวกินข้าวไปคืนเครื่องบินพี่น้องไม่ไปกันแล้ว
ทำไมทำไมพ่อไม่กิน
เดี๋ยวพ่อทำให้หนูกินก่อนไง
ไม่เอานุ่มๆแต่ไม่
โน้โน้หยิบเอาแม่หนูเอาช้อนตักเอาไหมหน้าช้อนหนูอยู่ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่เอาไม่เป็นไร
เอาแล้วหนูจะทำไง
หนูก็ใช้มือ
เออให้เพื่อนเหรอ
ไม่เปื้อนก็ไม่เป็นไร
โอเคอ่ะ นี่ไงครับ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 
ไม่เป็นไร
กัดเลยไหม ไปซื้อมาเนาะ
จัดเอง
เป็นน้ำปลาก็มีซอสอย่างมา รอไหม
ไม่เอาก็เอาอันนี้
มารับลูกมาอั่นตรงเรียนพี่น้อง รับลูกจากโรงเรียน เป็นไปปะ
มา เป็นฟันมันไม่ไปอยู่
พอ
แต่เป็นฟันมันไม่ประโยชน์
เขาเหรอแล้วไก่ประโยชน์ไหม แล้วอะไรมีประโยชน์
ฮะ อะไร
กินแต่ข้าวเนี่ยแซ่บ เชื่อพ่อ
ข้าวไปอยู่แต่ไก่
ไก่เยอะไก่เยอะอ้า ชิคเก้น อันนี้หนูกัดเองเหรอ
เก็บแบบนี้เนี่ย
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ยังซาสวยยังสวัสดีจ้า เอฟ ซี จ้า กินแบบฟ้าวพี่น้องสิบคืนเครื่องบิน กินแบบฟ้าว เมื่อนี้จะไปขอนแก่น จะไปนอนขอนแก่น ในตามอยู่กับพ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
อะไร
ใช่ปะ ฮะ วัดเนี่ย
หก
มหก ระวังมือนะจ๊ะ
เอาแบบเรา
สู้นะจ๊ะ สู้ดีๆเดี๋ยวกินที่เราค่อยเช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลงมา
นี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เปื้อนเปื้อนเปื้อน มันเบบีเบบี เบบี
เบบี เบบีนาริตะ
กิน เหรอ
นี่ไงทำให้เรานี่
นี่มันมันมีแต่นุ่มๆเลย นุ่มๆมีเกลือ ไม่เป็นไรลูกหนุ่มนุ่มๆเกลือ
ไปเนี่ย
กินได้ กินได้เขาก็
เอาใส่ข้าวด้วยอย่าทำอย่างนี้ค่ะ
น้ำน้ำเย็นไม่มีประโยชน์นะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้าวเฮีย อัน เวลามาที่โรงเรียนพี่น้องสีขึ้นเครื่องก็ได้ฝ่าวกินข้าวครับ ก็เลยรีบกินข้าวมากตอนนี้เพราะว่า คุณหญิงเขาอยากกิน กรอบๆไก่กรอบๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยค่ะ
โนจะข้าวได้ค่ะลูก
กินเยอะหนูอยากกินเองอ่ะ
อานุหยิบนุหยิบเอา ไปกินเองโตแล้วใช่ไหม ใส่ข้าวด้วยทีนี้ แบบนี้แบบนี้อ่ะ
หมดหมดไม่เห็น
อ่ะ เยี่ยม สุดยอด ลูกผู้ใดขึ้นมาเก่งไหนวะ
พ่อ
โอ้ยเก่งมาก เอฟ ซี ก็ดูเป็นแสนหมื่น เอาทำเองที่ทำโชว์ เอฟ ซี ดิ รีบกิน อืม เก่งมาก สุดยอดมาก วันนี้มากับพี่นายตาสองคนนะครับ พี่เกียวไม่ได้มา ไปอยู่น้ำพอสุกร์เสาร์อาทิตย์
พ่อลูก
อืม นี่ไงพ่อทำมาให้หนูนี่ กินจะเปล่าเลย กินน้ำเปล่าไหมกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อนนะไปกินน้ำไหม ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ข้างหลัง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 มีคนด้วยมีคนด้วย
อืม ทำไมดี
ไม่ จะ
นี่ดีนี่ดีนี่ดีอีพ่ออีเมีย
ไม่หนูจะกินอันนี้
อืม เดี๋ยวไม่ไหม
หนูตัวร้อนหนูตัวแล้ว
หนูตัวแล้วหนูตัวแล้วสิ ยังไม่ปล่อยหรอเด้อคนตัวกินเองเด้อ
กินหนูกินนมกล่องแล้วนะ
มาเก่งแท้นมกล่องก็เป็น ปาด สุดยอดมากเลย คุณครู
ร้อน
เอาระวังมือเพื่อน
พ่อ
นี่พอ นี่พอ
พ่อกินแม่
แซ่บหลาย กินไก่ทอดกับข้าวกับข้าว วันนี้ไอ้ตาไปไหนคะไปขอนอะไร
ขอนแก่น
บู๊ยขอนแก่น
หกหกตรง
เอาทิ้งเอาทิ้งนี้ใส่ตุ๊ก ปอนอยู่คุ้มปอน
ไก่ไก่ไก่อร่อยไหม
อืม
ไก่มีประโยชน์ไหม
มี
ไม่
แน่ เพื่อนเราสมบูรณ์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นใจหรอก
เอามือเช็ด อย่ามืออย่ามือถูกกระโปรงเป็นเพื่อนลูก โอเค กินค่ะกินต่อไปเลยเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องบินละ
พ่อกินรีบๆนะ พ่อกินเร็วๆกินสิ
น้องโตแล้ว น้องไม่ให้ป้อนแล้ว น้องหม่ำเองเอาข้าวให้ด้วยลูกเยอะๆเมื่อกี้น่ะ
รู้แล้ว ฮ่า